มาส่องดู ส้มโอทับทิมสยาม ปีนี้ติดแค่สองลูกนะคะ ดูนะคะ ส้มโอทับทิมสยาม เขาจะแตกต่างจากส้มโอทองดีนะคะ อ่าส้มโอทับทิมสยาม เขาจะมีมีลูกคล้ายๆน้ำเต้านะคะแล้วก็ ตรงหัวขั้วตรงนี้ก็จะเป็นกระจุก คล้ายๆ อ่าลูกน้ำเต้า อ่าหลายเดือนนะคะกว่าเขาจะแก่ ใช้เวลาประมาณแปดเดือน ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เขาถึงจะแก่พอ พอเก็บ อันนี้ก็เริ่มเริ่มเป็นกระจุกหัวขั้วเริ่มเป็นกระจุก รอเขาแก่ไม่ไหววันนี้ก็เลยซื้อส้มโอทับทิมสยามกับ ส้มโอทองดี มาดูกันนะคะว่าระหว่างส้มโอทับทิมสยามกับส้มโอทองดีมีความแตกต่างกันยังไงนะคะเพื่อนๆค่ะ ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้ส้มโอทองดีนะคะซื้อมาจากตลาด ก็ ส้มโอทับทิมสยาม ตรงขั้วเขาจะเป็นกระจุก คล้ายๆลูกน้ำเต้านะคะจะเป็นกระจุกขึ้นมา แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นพู นูนออกมาเด่นชัดเลยนะคะ แล้วก็ลูกจะไม่ใหญ่ ส่วนส้มโอทองดีจะลูกใหญ่นะคะอันนี้คือลูกที่สมบูรณ์เนาะ จะลูกใหญ่แล้วก็เปลือกจะเริ่มเหลือง ต่อมไขมันก็จะ เด่นชัด ก็คือแก่พร้อมกิน ส้มโอทับทิมสยามก็จะ กดกดลงไป ตรง ก้นเขาก็จะบุ๋มลงไปนะคะ คือส้มโอที่พร้อมกิน สีเขาก็จะเข้มส้มโอทับทิมสยามสีจะ ออก แดงชมพูละเลือนะคะ แดงแดงทับทิม จะสีเข้มกว่าส้มโอทองดี เดี๋ยวเรามาปอกดูแล้วก็ชิมรสชาตินะคะว่าแตกต่างกันไหม แกะออกมาแล้วก็ได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือส้มโอทับทิมสยามอันนี้คือส้มโอทองดีค่ะ แต่ว่าทับทิมสยามสีเขาจะซีดไปอาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ที่ที่ดินเนาะ หรือไม่ก็เขาเก็บเลยอายุแก่ไปเพราะว่าเนื้อเขาจะเป็นทราย ถ้าเก็บเลยอายุการเก็บเกี่ยวนะคะส้มโอจะเป็นทรายเนื้อจะเป็นทรายจะไม่อร่อยจะไม่มีรสชาติเลยค่ะ ส่วนส้มส่วนส้มโอทองดี อ่าลูกนี้นะคะรสชาติดีมาก รสชาติดีมาก เปรี้ยวนิดๆเป็นรสชาติของส้มโอที่เป็นรสชาติของ รสชาติดีค่ะ ราคาก็ แตกต่างกัน เกือบครึ่งต่อครึ่งนะคะ ก็ได้รู้เนาะ ความอยากอยากกิน ส้มโอทับทิมสยามที่บ้านยังไม่แก่แต่ว่าต้นต้นที่บ้าน รสชาติดีมากนะคะ รสชาติดีทั้งๆที่ยังไม่แก่ปีที่แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าเรา ดูแลดีเนาะ แต่อันนี้จะ เก็บเลยอายุเนื้อเป็นทราย กินไม่มีรสชาติเลยค่ะ ก็ได้กินสมใจ แล้วก็ แบ่งปัน เทคนิคเล็กๆน้อยๆว่า ส้มโอถ้าเก็บเลยอายุไป เนื้อเขาจะเป็นทราย จะกินไม่ได้จะไม่อร่อยกินก็ไม่อร่อยจะเป็นแข็งๆเป็นทราย ส่วนเก็บได้อายุก็จะ อายุเขาพอดีก็จะได้ได้น้ำได้รสชาติของส้มโอที่อร่อย กินแล้วหยุดไม่ได้เลยนะคะ ลูกโตๆนี่ ครึ่งลูกถึงจะหยุดได้นะคะกินส้มโอเพราะเขาเป็นผลไม้ที่ไม่ไม่มีรสหวานมากเนาะ กินได้เรื่อยๆ มีสิ่งละอันเล็กๆน้อยๆสิ่งดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ